สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผม วันนี้เราเดินทางมาตามแนวทางปู่ตาครับผมเนาะ งวดที่ผ่านมา ตามไปให้โชคถึงบ้านครับผมเนาะ ตามให้โชคถึงบ้านไปเข้าฝันบอกอาจารย์น้อยครับผมเนาะ ก็คือ 04 เม็ดเดียวเนาะ เพิ่นมีโชคมีหมานหลาย เพิ่นก็เลยว่ามื้อนี้ถือโอกาสโทรหาแอดมินมาขอโชค อันนี้อาจจะเป็นศาลยายครับผมเนาะ ศาลปู่ตาอยู่ ศาลปู่อยู่ข้างนอก ข้างในเข้ามาคือศาลยายเนาะ เอา ยายเอ้ย ลูกหลานมาขอโชคขอหมาน ฝากต้อน FC เพิ่นเด้อ บ่ได้มาลบหลู่ บ่ได้มารบกวน มาขอโชคฝาก FC เนาะ พี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมา ตามให้ถึงบ้านก็คือ 04 เม็ดเดียว วันนี้กำลังจะทำพิธีขอ ห้ามไปไหน ห้ามกระพริบตาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ รอติดตามบรรยากาศไปพร้อมๆกันครับผม
เลข 4004 ไงว่าซั่น
เฮ้ย เพิ่นว่าจั่งใดก่อ
มื้อสุดท้ายเลยบ่
ครับ มื้อเลขสิออก มื้ออื่นเลขออก
เออ คืนเลขสิออก
4004 แน่นอน
เป็นเสียงผู้ชายบ่ค่ะ
ผู้ชายครับ ผู้ชาย ผู้ชาย
ป๊าดโธ่
4004
แม่นอยู่บ่ บาดที่ว่าอยู่มีสี่อีกว่า
เออ เพิ่นไปบอกฮอดเฮือนเลย
เพิ่นบอกฮอดเฮือนครับ ซื้อเลข 4004 ได้เด้อซั่น
ซื้อเลข 4004 แน่เด้อ
เออ เอาให้ผมไปซื้อเนาะ
ฮะ
ให้ได้เอาไปซื้อเลข 4004 แน่ว่าซั่น
เอ้า
เพิ่นเขียน
เอากระดาษให้บ่
ครับ เขียนในกระดาษได้ ซื้อเลข 004 แน่เด้อซั่น
ป๊าด พี่น้อง
เป็นสีใด
ฮะ
เป็นกระดาษได้กระดาษ
เป็นกระดาษสีขาวครับ
กระดาษ
กระดาษสีขาวเขียนไปเลข ซื้อเลข 4004 แน่ว่าซั่น ไปซื้อมาให้แน่เด้อ ซื้อมาให้ปู่นำ ซื้อมาให้ปู่แน่ว่าซั่น
ซื้อมาให้ปู่แน่
ซื้อมาให้ปู่แน่ว่าซั่น
ป๊าด พี่น้อง
โอ้ย เดี๋ยว
ออกอีหลี
ออกอีหลี
ตื่นเช้ามามันแม่นบ่เนาะติ
แม่นบ่เนาะ บาดนี้บาดนี้ คืออยู่เด้
ป๊าดโธ่
ให้มันจับบ่ได้นี่ ให้ได้สามตัวนะ ไปซื้อ 5445 ก็ซื้อดิ
ติ
แต่ว่าบ่ได้เอาศูนย์ใส่
โอ้
มันก็ได้สามตัวเลย มันไปซื้อเลขให้ปู่แน่ 4004 ซั่น
ป๊าด เพิ่นมาบอกคักบอกแน่แท้บาดนี้ ไปซื้อเลขให้ปู่แน่ 4004 ติ
ครับ
ตื่นขึ้นมาก็งงเลยติ เอ้า ฝันตัวนี่ติ
ฝันตัวนี่ซั่นเหรอ
ป๊าด
แสดงว่าคืนวันที่ 15 บ่
15 15
คืนวันที่ 15
พี่น้องเอ้ย
อ๋อ ออกมาโหกันอยู่เนาะ
เฮกันลั่นเลย
เฮกัน ลั่นเลย
<laughs>
เอาไปวัดเนาะไปอัดเฮ็ดเวียกให้พระที่วัด พระเพิ่นก็เมืองกันนำกันแล้วโอ้ยยังไงมีแต่ของของถือผู้เดียวนะก็จะบ่ถือ
ที่
อาจารย์น้อยถือผู้เดียว
โอ้ยเด้อ
คนเป็นวัด
คนหมดวัดบ่ถืกจักคน ถืกอาจารย์น้อยผู้เดียว คนบ่มักพร้อมติ
รุ่นเลขความเนี่ย
ติ
สามจะได้ก็สามมาคักว่าซั่น
น่ะ
บอกปู่อยู่ตอน
ค่ะ
ปู่ซั่น 32 นั่น แต่มันคือ 32 30 แต่ว่ามันบ่ มันเคยขึ้นเคยลงแล้ววัดนี่ปู่ซั่น เอามัน 31 เลยเด้อซั่น
เออ
เออ เอา 31 เลยซั่น จัดการ 31 เลยเด้อซั่น
โอ้
แต่ว่านี่เฮาบ่ได้เขียนลงเพิ่นหนังสือ
แต่ว่า 31
พอดี บ่ได้ กลับไปเอาใส่ 31 เลยเด้อซั่นน่ะ
เออ
โอ้ย เจ็บคอซั่นน่ะ นี่นะ บอกไปซื้อ 40 อีกนะ สุดท้ายนะ
โอ้ย
จังแล้วซั่นน่ะ
บอกคนหมดวัด บอกปู่พร้อมพี่น้อง ให้ไปซื้อ 31 ในเด้อว่าซั่น แล้วก็คืนสุดท้าย เป็นผู้ชายผู้เฒ่า
เป็นผู้ชายครับ ผู้ชาย
เพิ่นใส่เสื้อบ่
เห็นหน้าเห็นตาบ่ครับ
เป็นคือจั่งพระนี่ล่ะ
โอ้
ซื้อเลขให้ปู่ได้ไปว่า 4004 เด้อว่าซั่น
ป๊าด เขียนใส่กระดาษเด้ให้ใส่มือพร้อม
ไปซื้อเด้อ ไปซื้อว่าซั่น
เออ
อ้าว คือวางเป็นโรงพยาบาลนี่นะ
ที่บ่มักก็ได้ติ
บ่มักเห็นว่า 440 มัน
โอ้
มันสิมี 4 อีกหรือว่าซั่นน่ะ
เออ
ออกมา 40 ไปโอ้ คักว่ะ
ฮ้องเสียงหลงเลย
ออกเสียงหลงเลย
ปาดโธ่พี่น้อง เพิ่นปลอมตัวเพิ่นแปลงกายไปบอกอาจารย์น้อยฮอดเฮือน ไปซื้อให้ปู่แหน่เด้อว่าซั่น
40 เลย
4004
เออ
ปาดโธ่ เอามื้อนี้เลย อยู่บ่ได้เลย
อยู่บ่ได้เลย
แสดงว่าขอปู่ไว้ตัวนี้
เออ
แม่นบ่
เออ
ขอปู่ไว้ เพิ่นให้โชคให้หมานแล้วก็ได้อยากมาเลี้ยงเพิ่นเนาะ
เออ
เลี้ยงเพิ่น ส่วนมากจะเป็นนี่บ่ครับ ไอ้หยังก่อ ผลไม้นี่บ่
ผลไม้ ผลไม้
โอ้ ของผู้เฒ่าโบราณเนาะ
ผลไม้ ผลไม้
โอ้ เป็น
ต้นอยู่ ซะแม่นมา 32 32 นี่ โอ้ หังจังเด้อ 32 โอ้ หังจังเด้อ
เออ
มันหนัก 32 หลาย
แต่ว่าเน้น เน้น 3 นี่มีแท้ติ
สามมีแท้ สามนี่ มันแม่น 32 นี่ บ่แม่น 31 32 นี่ โอ้
โอ้ย
จังเลย
เป็นหยัง เป็นหยังล่ะติ
ยังไงล่ะ
แต่ว่า 40 นี่เพิ่นมาบอกฮอดเฮือนเลย
40 มาบอกฮอด
แต่ว่าก็สิบ่มักปานใดติ
บ่มักปานใด
แต่ว่าก็ซื้อตามที่เพิ่นบอกเลยติ
ตามเพิ่นมาบอกนั่นแหละ
พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ เอางวดนี้รอนำกันโค้งสุดท้ายหาปู่เพิ่นไปบอกคือเก่าพี่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเดียวแคนๆ คือว่า เด็ดสุด
แต่ว่าเฮ็ดน้ำมนต์มื้อหั้นเนาะ
ๆ ฟังเลยครับ
เอ๊ะ ตัวที่สามนี่ให้ยาก
ตัวที่สาม
เพิ่นสิให้สองตัวนี้บ่ ว่าซั่น
เออ ให้แล้ว
เฮ็ดไปซื่อๆ มันเป็นคล้ายๆ คือจั่งเลข 7 เนี่ย คือเลข 2 เลข 5 นั่นเนาะ โอ้ เพิ่นว่าเป็นให้สองตัว ต้องเล่นสองตัวไว้ซั่นเนาะ
ขอตัวที่สี่แฮงบ่ได้เลย อืม
แต่ว่าตัวอยู่นี่เพิ่นจะให้ส่วนมากเพิ่นจะให้ขึ้นลง ขึ้นลง
อื
ขึ้นลงตัวหนึ่ง
ม
ขึ้นลงตัวหนึ่ง
อืม
คันขึ้นลงตัวหนึ่งนี่เล่นเอาตัวหนึ่งนี่ได้ว่ามันเลี้ยงงวดเด้
อื
มันเป็นซั่นนะเด้อ
ม อืม เอาพี่น้องเอามื้อนี้ก็ได้โชคได้หมาน ทั้ง31ทั้ง04 04ไปเข้าฝัน
ครับเขาฝัน
มื้อนี้เพิ่นอาจารย์น้อยก็เลยมา ถือโอกาสขอโชคต่องวดเลย
ผลไม้ ครับ
หรือว่าเพิ่นดลจิตดลใจมาก็บ่จัก
อืม
ฮั่นบ่ได้ฝันต่องวดแม่นบ่ครับบาดนี้ฝันไป
อืมก็เอางวดไปจั่งใด
ต่องวดมี
ยังบ่ได้ฝันครับยังบ่ฝันยังอยู่
ติ
โอ้
มิดมิดอยู่ติ
มันมิดอยู่
อืม ว่าอย่าลืมเด้ออย่าลืมบอก FC เด้อ
ครับ
เพิ่นมาฮ้องบอกคักปานนั้น
เอา
อืม
แจ้ง
แต่ว่ามื้อนี้จะมาทำพิธี
ขอโชคต่องวดแล้วนะคะ
ขอโชคพี่น้องโดย
เด้อปู่อันนี้ลูกมาเยี่ยมมายามนะปู่เด้อวันนี้มาขอโชคต่องวดปู่เอ้ยบัดนี้มึงหันเอาแล้วมานี่ขอใหม่เด้นี่
อืม
วันที่1บัดนี้
วันที่ 1
อืม
มาเด้อปู่เด้ออันนี้น้ำแดงนี่กล้วยเด้อปู่มาถวายเด้อปู่เด้อ อันนี้โปรดภัยลูกแล้วหลานนะปู่เด้อลูกขออีก
อืม
ขอโชคขอชัยนะเด้อปู่สิให้เด้อปู่เด้อสองตัวสามตัวแล้วสิให้เด้อ บ่ได้บังคับเด้อปู่เด้อ โปรดภัยลูกหลานนะปู่เด้อสาธุ
สาธุ
สาธุสาธุ รอติดตามไปพร้อมกันพี่น้องโอ้คุณ บงไหม
อืม
บง
มีปลา
บง
ตัว
จับปูอยู่พุ่น
อืม
พี่น้อง
ธรรมชาติ
เพิ่นปลอมตัวไปบอกพี่น้องเอ้ย นำฮอดเฮียน ตามถึงที่ เป็นปูตา
ไป ในบ้านสิหาซื้อกล้วยอยู่เด้ป้อมที่ไปเจอเห็นอยู่ซื้อกล้วยเดี๋ยวมันกระตาเบิดอยู่
หึ
ไม่ยังขึ้นคันออกใหม่แล้วบัดนี้
<laughs> ให้บ้านเบิ่งเบิดบ้านเด้อ
อันนี้บ้าน
โอ
โอ้เอาซ้อมมึงอาจารย์หน่อยไปใส่นอกกันนี่ที่
้
เป็นว่า
รับชมในช่องว่าซั่นว่า
คือมีคันดอกไม้เนาะบ้านนี้ว่าก็เจ้าสังเกตแล้วนะบ้าน
อาจารย์น้อย
โอ้
นี้
โอ้
เป็นเฮ่ผู้เดียวเพิ่นว่า
คนจะรอเบิ่งอยู่เด้นี่พี่น้องอาจารย์น้อยเพิ่นเขียนผู้เดียวเลย
เออ อืม
อ่า
บอกไผก็บ่มัก 04
ถือว่า ถือว่าดังที่สุดในโค้งนี่ อาจจะสักครู่
ปูนำไปฮอดเฮียนพี่น้องเอ้อไปบอกคักบอกแน่ มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสมาขอต่องวด รอติดตามไปพร้อมๆกัน
อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามิ นา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามิ อิมานิ หัง ภันเต ทีปะตูปะวะนานิ รัตนะเสวะ อภิปูชยา อัมมะกัง รัตนะตัสสะ ปูชาติกัลลัง หิตสุขาวะหะโหตสัพพะปฏิยา พุทธบัญชามหาเทวสันโต ธัมมะโยปัญญวันโต สังฆติโลกตังยามิ โยสังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะ ภะคะวะตา ธัมโม สุปฏิปันโน ยะธัมมายัง ภะคะวันตัง สัทธัมมัง สัสสะหังคัง อิเมหิ สักกาเร อภิปูชยามา สาธุมันเตวะสุจินะโหตปนุกัมมมานะสายเม สักกาเรทุกขตาปนากโลวเรปริคันหาตุ อัมหกังทีกลันตัญญสุขายาละหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังวะเทเม สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมัสสามิ สุปฏิปันโนสาวกสังโฆสังฆมามิ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเด้อปู่เอ้ยลูกหลานมาเยี่ยมมายามเด้อปู่เด้อขอโชคขอชัยเด้อ มาโปรดมาผายลูกหลานเด้อปู่เด้อ ลูก นี่น้ำมีกล้วยมาถวายเด้อปู่เด้อ เบ่งใส่ขวดเด้อ มา ขอโชคขอชัยโปรดญาติโปรดโยมเพิ่นเด้อปู่เด้อ ให้ได้โชคได้ชัยวันที่ 1 นี้ปู่เด้อ สัคเค กาเม จะ รูเป สิริสิขะเร จะ จันตะเข มาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะเน เขหะวัตถุมหิ เขเต ภุมมา จายันตุ เทวา สะระถะละวิสะเม ยักขันธะมะนาคา สันติเก ยัง มุนิวัง สาธะเว สุณตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ขอโชคขอลาภเด้อปู่เด้อ เลขานันตัง วิกึงคะเร อากาสะเน พุทโธบังเกิดเปิดโลโทกาอิตูธัมโมสังโฆ เลขานันตัง วิกึงคะเร อากาสะเน พุทโธบังเกิดเปิดโลโทกาอิตูธัมโมสังโฆ เลขานันตัง วิกึงคะเร อากาสะเน พุทโธบังเกิดเปิดโลโทกาอิตูธัมโมสังโฆ นะพุชฌานาชาลิติ พุทธเมตตาธัมมังเมตตาอุเมตตาจะมหาราชาจะเปกุณาจะปัญโยโต พระสิมพีอนุภาเวนะ สัพพะทิปเนนะเมตตาจะมหาราชาอุเมตตาจะมหาสินิหะเมตตาสัมมาสนา สัพพะทินิหะจะโปสิโปสาธุขังจะมารังโสกุถังวินาชันตินะเมตตาโมกรุณาพุทธปานิทายนุ พระพุทโธหังจังสัพพะกุถังวินาชันเตนะสาลีติ มะออุสิโหมาจิตตังมานิมานะสาธุสาธุ